สตีฟ จอบส์กล่าวสุนทรพจน์ในพิธีมอบปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ณ วันที่ สิบสอง มิถุนายน คริสตศักราช สองพันห้า ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ในวันนี้ได้มาร่วมในพิธีมอบปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยที่ถือว่ามีชื่อเสียงมากแห่งหนึ่งในโลก ความจริงที่ทุกคนรู้กัน ผมไม่เคยจบมหาวิทยาลัย และครั้งนี้เป็นครั้งที่ผมได้เข้าใกล้พิธีรับปริญญาบัตรมากที่สุดในชีวิต วันนี้ผมอยากจะขอเล่าเรื่องสามเรื่องในชีวิตผม สามเรื่องแค่นั้น เรื่องแรกคือการลากเส้นต่อจุด ผมลาออกจากมหาวิทยาลัยลีดหลังจากที่เรียนไปได้แค่หกเดือน แต่ก็ยังแอบเนียนเรียนต่ออยู่อีกราวสิบแปดเดือนก่อนจะออกจริงๆ แล้วเพราะอะไรล่ะผมถึงลาออก สาเหตุนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนผมเกิด แม่ที่ให้กำเนิดผมเป็นนักศึกษาสาวท้องก่อนแต่ง เธอตัดสินใจยกผมให้คนอื่นรับไปเลี้ยงดูแทน โดยตั้งใจไว้ว่าคนที่รับผมไปเลี้ยงจะสามารถเลี้ยงผมจนได้รับปริญญา ทุกอย่างจึงจัดเตรียมไว้เรียบร้อยว่าผมจะได้พ่อบุญธรรมที่เป็นทนายความกับภรรยารับไปเลี้ยง ทุกอย่างดูลงตัวจนกระทั่งผมเกิดออกมา พ่อแม่บุญธรรมที่เลือกผมไว้กลับเปลี่ยนใจอยากได้ลูกผู้หญิง ดังนั้นพ่อแม่ปัจจุบันของผมซึ่งมีชื่ออยู่ในรายชื่อที่รอคอยอุปการะ จึงได้รับโทรศัพท์กลางดึกคืนนั้น ปลายสายถามว่าเราบังเอิญได้เด็กทารกผู้ชายพวกคุณอยากรับไปเลี้ยงไหม พ่อแม่ผมก็ตอบไปว่ารับ แต่แม่ที่ให้กำเนิดผมมารู้ทีหลังว่าแม่บุญธรรมของผมไม่ได้จบปริญญา ส่วนพ่อบุญธรรมก็ไม่ได้เรียนจบมัธยมปลาย เลยเปลี่ยนใจไม่ยอมเซ็นเอกสารยกผมให้พ่อแม่บุญธรรมไปอุปการะ เธอลังเลอยู่นาน แต่ในที่สุดก็ยอมยกผมให้ เพราะพ่อแม่บุญธรรมผมสัญญาไว้ว่าจะเลี้ยงดูผมจนจบปริญญาให้ได้ นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตผม สิบเจ็ด ปีต่อมา ผมก็ได้เข้ามหาวิทยาลัย แต่ด้วยความไร้เดียงสา ผมดันเลือกไปเรียนมหาวิทยาลัยที่ค่าเทอมแพงเกือบเท่าสแตนฟอร์ด แล้วผมก็ได้ใช้เงินเก็บของพ่อแม่ตัวเอง ที่เป็นคนทำงานกินเงินเดือนมาเป็นค่าเทอม หลังจากเรียนไปได้หกเดือน ผมก็รู้สึกไม่เห็นจะได้อะไรจากสิ่งที่เรียนไป แล้วก็ไม่เห็นว่าการเรียนในมหาวิทยาลัยจะช่วยให้ผมรู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วผมจะผลาญเงินเก็บที่พ่อแม่หามาทั้งชีวิตไปทำไม ผมเลยตัดสินใจลาออก ได้แต่ภาวนาขอให้เรื่องทุกอย่างลงเอยด้วยดี ที่จริงผมก็รู้สึกกลัวเหมือนกัน แต่เมื่อมองย้อนกลับไป มันเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตของผมเลยทีเดียว ทันทีที่ผมลาออก ทำให้ผมไม่ต้องเรียนวิชาที่ไม่อยากเรียน และเลือกเรียนแต่วิชาที่อยากมากกว่า แต่ชีวิตมันไม่ได้ง่ายเหมือนในนิยาย ผมไม่มีหออยู่เลย ต้องอาศัยพื้นห้องเพื่อนเป็นที่นอน ต้องเก็บขวดโค้กไปแลกเงินขวดละห้าเซนต์เพื่อนำเงินไปซื้อข้าว แล้วก็ต้องเดินทางไปโบสถ์ทุกคืนวันอาทิตย์ ระยะทางห้าไมล์ เพื่อหาอาหารดีๆทานสักมื้อ แต่ผมก็ชอบนะ แล้วการที่ผมทำตามสัญชาตญาณอยากรู้อยากเห็นของตัวเอง ภายหลังกลับกลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาล ยกตัวอย่างเช่น มหาวิทยาลัยลีดในตอนนั้นมีวิชาการประดิษฐ์ตัวอักษร ที่อาจจะเรียกได้ว่าดีที่สุดในประเทศ ทั่วทั้งมหาวิทยาลัย โปสเตอร์ หรือป้ายที่ติดตามบอร์ดต่างๆ ล้วนมีแต่ตัวหนังสือที่เขียนด้วยมือ เพราะผมลาออกเลยไม่ต้องไปเรียนวิชาบังคับ ผมจึงไปเรียนวิชาประดิษฐ์ตัวอักษร และเรียนรู้วิธีประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมา เรียนรู้ว่าการเรียนรู้ว่าแบบตัวพิมพ์ serif หรือ sans serif คืออะไร เรียนวิธีการวางช่องไฟระหว่างตัวอักษร การออกแบบตัวอักษรให้สวย ทำอย่างไร มันกลายเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่สวยงาม และการใช้การออกแบบที่ละเอียดอ่อนขนาดที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถทำได้เหมือน และที่สำคัญผมหลงใหลกับวิชานี้มากทีเดียว แต่ผมไม่เคยคิดว่าผมจะเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ประโยชน์อะไรในชีวิต จนกระทั่งสิบปีต่อมา เมื่อผมกับเพื่อนออกแบบเครื่อง Macintosh เครื่องแรก จึงได้รื้อฟื้นวิชาพวกนี้ขึ้นมาอีกครั้ง และดีไซน์ตัวอักษรทั้งหมดลงในเครื่อง Mac จึงกลายเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่มีการออกแบบตัวหนังสืออย่างสวยงาม ถ้าไม่ใช่เพราะผมเลือกเรียนวิชานั้น เครื่อง Mac คงไม่มีตัวอักษรที่หลากหลาย และการจัดช่องไฟที่สวยงามแบบนี้ และถ้า Windows ไม่ได้มาลอกเลียนแบบจาก Mac ไป คงไม่มีคอมพิวเตอร์เครื่องไหนในปัจจุบันที่มีฟอนต์สวยงามแบบนี้ ถ้าผมไม่ได้ลาออกจากมหาวิทยาลัยตอนนั้น ผมคงไม่ได้เรียนวิชาออกแบบตัวอักษรและคอมพิวเตอร์ ทุกวันนี้คงไม่มีฟอนต์สวยๆแบบที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน แน่นอนว่าคงเป็นไปไม่ได้ ถ้าผมจะพยายามลากเส้นต่อจุดอนาคตของตัวเอง ตอนที่ผมเรียนอยู่ แต่เมื่อมองย้อนกลับไปสิบปีให้หลัง จุดแต่ละจุดนั้นมันชัดเจนมากๆ ดังนั้นผมขอบอกว่าเราไม่สามารถลากเส้นต่อจุดเมื่อมองไปในอนาคต เราจะเห็นมันก็ต่อเมื่อเรามองย้อนกลับไปในอดีตเท่านั้น จึงต้องเชื่อว่าจุดทั้งหลายที่ผ่านมาในชีวิตคุณ มันจะหาทางลากเส้นต่อเข้าหากันเองในอนาคต ต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในบางสิ่งบางอย่างอย่างแน่วแน่ และความเชื่อที่เรามีต่อจุดแต่ละจุดนั้น ในที่สุดมันจะเชื่อมต่อเข้าหากันเอง และมันจะให้ความมั่นใจทำตามสิ่งที่หัวใจคุณต้องการ ถึงแม้บางครั้งมันอาจจะพาคุณออกนอกเส้นทางบ้าง และสิ่งนั้นจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน เรื่องที่สองของผมเกี่ยวกับความรักและการสูญเสีย ผมโชคดีที่ผมค้นพบสิ่งที่ผมรักตั้งแต่อายุยังน้อย ผมกับวอชเริ่มทำบริษัท Apple ด้วยกันในโรงรถของพ่อตอนอายุ ยี่สิบ ปี เราทำงานกันอย่างหนัก สิบ ปีต่อมา Apple เติบโตจากเราสองคนที่ทำงานกันในโรงรถ กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่า สองพัน ล้านเหรียญ พนักงานมากกว่า สี่พัน คน เราเปิดด้วยนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเราอย่าง Macintosh ปีเดียวก่อนที่ผมจะอายุครบ สามสิบ หลังจากนั้นผมก็ถูกไล่ออก คนเราจะถูกไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ก็คือว่าในขณะที่ Apple เติบโตขึ้น เราก็จ้างคนที่ผมคิดว่ามีความสามารถมากมาบริหารบริษัทกับผม ช่วงปีแรกผ่านไปด้วยดี แต่หลังจากนั้นวิสัยทัศน์ก็เริ่มไปคนละทิศคนละทาง จนในที่สุดก็ถึงขั้นแตกหัก และกรรมการบริษัทคนอื่นก็เข้าข้างผู้บริหารคนนั้นด้วย ผมจึงถูกไล่ออกตอนอายุ สามสิบ แล้วก็เป็นการออกที่ครึกโครมด้วย ผมสูญเสียสิ่งที่ทุ่มเทมาตลอดในช่วงวัยทำงานของผม หลังจากเหตุการณ์นั้นผมเสียศูนย์ไปหลายเดือน เพราะผมรู้สึกเหมือนตัวเองทำให้นักธุรกิจในยุคก่อนหน้าผมต้องเสื่อมเสีย เหมือนเหมือนกับเหมือนกับเป็นวาทยากรที่ทำให้ไม้ไม้ปาตองที่รับสืบทอดมาตกลงไป ผมได้พบกับเดวิดแพ็กการ์ดและบ๊อบนอยส์เพื่อขอโทษที่ทำที่ผมทำให้วงการเสื่อมเสีย ความล้มเหลวของผมเป็นข่าวดังครึกโครมจนผมอยากจะหนีไปจากวงการคอมพิวเตอร์ แต่ก็มีบางอย่างเริ่มชี้ทางสว่างแก่ผมว่า ยังไงผมก็รักสิ่งที่ผมทำ เหตุการณ์พลิกผันใน Apple ไม่ได้เปลี่ยนความรักนั้นแม้แต่น้อย ผมถูกปฏิเสธ แต่ผมก็ยังรักมัน จึงตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ ผมได้เรียนรู้ทีหลังว่าการที่ถูกไล่ออกจาก Apple เป็นสิ่งที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งในชีวิต จากเมื่อก่อนที่ต้องแบกความสำเร็จไว้บนบ่ามาตลอด ถูกแทนที่ด้วยความโล่งสบายที่ได้กลับมาเป็นมือใหม่อีกครั้ง มั่นใจน้อยลง แล้วสิ่งนี้ก็ช่วยปลดปล่อยให้ผมกลับสู่ช่วงเวลาที่สร้างสรรค์ที่สุดในชีวิตของผมอีก ห้า ปีต่อมา ผมตั้งบริษัทใหม่ชื่อ Next แล้วก็ Pixar และต่อมาก็ได้พบรักกับลอเรนซ์ ซึ่งต่อมาเป็นภรรยาของผม Pixar ได้สร้างภาพยนตร์การ์ตูนคอมพิวเตอร์เป็นเรื่องแรกของโลกนั่นคือ Toy Story และขณะนี้เป็นสตูดิโอผลิตการ์ตูนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก และต่อมาเหตุการณ์กลับตาลปัตร Apple กลับมาซื้อ Next ซึ่งทำให้ผมได้กลับคืนสู่ Apple อีกครั้ง และเทคโนโลยีที่ได้คิดค้นขึ้นที่ Next ได้กลายเป็นหัวใจของยุคฟื้นฟูของ Apple ในท้ายที่สุด ส่วนผมกับลอเรนก็มีครอบครัวที่มีความสุขด้วยกัน ผมคิดว่าทุกเรื่องคงไม่ลงเอยแบบวันนี้ ถ้าวันนั้นผมไม่ได้ถูกไล่ออกจาก Apple Apple มันเป็นยาขม แต่ยังไงคนป่วยก็ต้องการยา ถึงแม้บางครั้งชีวิตจะเล่นตลกกับคุณบ้าง แต่จงอย่าสูญเสียความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเชื่อ ผมเองก็เชื่อว่าสิ่งเดียวที่ทำให้ผมลุกขึ้นเดินต่อไปได้คือความรักในสิ่งที่ผมทำ ดังนั้นคุณจะต้องหาสิ่งที่คุณรักให้เจอ ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรัก เพราะคุณจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตไปกับการทำงาน และวิธีเดียวที่จะทำให้คุณทำในสิ่งที่ยอดเยี่ยม คือคุณจะต้องรักในสิ่งที่คุณทำ และถ้าหากคุณยังหามันไม่พบ อย่าหยุดหาจนกว่าจะพบ และหัวใจจะบอกคุณว่า เมื่อคุณพบมันแล้ว มันก็เหมือนกับมิตรภาพหรือความสัมพันธ์ดีๆ ก็คือยิ่งนานวันเข้าเราก็จะรู้สึกว่ามันยิ่งใช่ ดังนั้นจงค้นหาต่อไปอย่าหยุดจนกว่าจะเจอ เรื่องที่สาม เกี่ยวกับความตาย ตอนผมอายุสิบเจ็ด ผมเคยอ่านคำคมคำหนึ่ง บอกว่า ใช้ให้คุณใช้ชีวิตเหมือนกับวันนี้เป็นวันสุดท้าย มันอาจจะเป็นจริงเข้าสักวัน ผมประทับใจมาก และต่อตลอด สามสิบสาม ปีที่ผ่านมา ผมจะถามตัวเองในกระจกทุกเช้าว่า ถ้าผมอยู่วันนี้เป็นวันสุดท้าย ผมจะยังทำ ยังจะอยากทำในสิ่งที่ผมกำลังจะไปทำในวันนี้หรือไม่ แล้วถ้าคำตอบเป็นไม่ ติดติดกันหลายวัน ผมก็รู้ว่าถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง วิธีคิดว่าคนเราอาจจะตายวันตายพรุ่ง เป็นเครื่องมือที่สำคัญที่สุดเท่าที่ผมเคยรู้จัก ช่วยให้ผมตัดสินใจครั้งใหญ่ๆในชีวิตได้ เพราะแทบทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังของคนอื่น ชื่อเสียงเกียรติยศ ความกลัวที่จะต้องอับอายขายหน้า หรือล้มเหลว จะหมดความหมายไปโดยปริยาย เมื่อความตายมาถึง เหลือไว้แต่เพียงสิ่งที่มีคุณค่าแท้จริงเท่านั้น การเตือนตัวเองว่าเราไม่ได้อยู่ค้ำฟ้าเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ผมรู้ เพราะเมื่อตายไปแล้วเราก็เหลือแต่ร่างกายที่เปลือยเปล่า จึงไม่มีเหตุผลที่จะไม่ทำตามสิ่งที่หัวใจต้องการ เมื่อประมาณปีที่แล้ว ผมถูกตรวจพบว่าเป็นมะเร็ง ผมทำการตรวจร่างกายตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่ง ผลที่ได้ปรากฏชัดว่าผมมีก้อนเนื้อในตับอ่อน ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตับอ่อนมันอยู่ตรงไหน ต่อมาก็หมด หมอก็บอกว่ามะเร็งชนิดนี้ไม่สามารถรักษาได้ ผมคงอยู่ได้อีกไม่เกิน สามถึงหก เดือน หมอแนะนำว่าผมควรกลับไปจัดการธุระที่บ้านให้เรียบร้อยซะ หมายความอีกนัยหนึ่งของหมอก็คือให้เตรียมพร้อมจะตายได้เลย หมายถึงให้กลับไปสั่งเสียลูกๆทั้งๆที่ตอนแรกคุณนึกว่าจะได้มีเวลาบอกเขาอีกสิบปี แทนที่จะเหลือแค่ แต่ตอนนี้เหลือ แทนตอนนี้เหลือแค่ สองถึงสาม เดือน หมายถึงสะสางเรื่องทุกอย่างให้เรียบร้อยซะ เพื่อคนในครอบครัวจะได้ไม่ต้องมายุ่งยากทีหลัง และหมายถึงเตรียมตัวบอกลาได้ วันนั้นทั้งวันผมใช้เวลาไปกับการตรวจร่างกาย พอตกเย็นผมถูกตัดเนื้อเยื่อไปตรวจ วิธีก็คือหมอจะแหย่ท่อยาวๆลงไปผ่านลำคอท้องลำไส้ แล้วก็เอาเข็มจิ้มลงไปในตับอ่อนของผม เพื่อให้ได้เซลล์ส่วนหนึ่งจากก้อนเนื้อที่อยู่ในนั้น จากนั้นผมสลบอยู่ แต่ภรรยาผมเล่าให้ฟังทีหลังว่า พอหมอเห็นเซลล์ที่อยู่ใต้กล้องจุลทรรศน์แล้วหมอก็เริ่มร้องไห้ เพราะปรากฏว่าก้อนเนื้อนั้นเป็นมะเร็งตับอ่อนที่ไม่ค่อยพบมากนัก และสามารถรักษาได้ด้วยการผ่าตัด ผมเข้ารับการผ่าตัดและขอบคุณพระ พระเจ้าตอนนี้ผมหายดีแล้ว นั่นเป็นครั้งที่ผมเฉียดความตายมากที่สุดในชีวิต และหวังว่าขอให้เป็นอย่างนั้นอีกสักหลายๆปี พอผ่านเหตุการณ์ครั้งนั้นมาได้ มันทำให้ผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำกับพวกคุณว่า ความตายเป็นประโยชน์ และเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เกิดสติปัญญาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครที่อยากจะตาย แม้แต่คนที่อยากขึ้นสวรรค์ ก็ยังไม่อยากตายก่อนที่จะขึ้นสวรรค์ ยังไงก็แล้วแต่ความตายเป็นจุดหมายปลายทางที่เราทุกคนต่างจะต้องไป ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แล้วมันก็ควรเป็นอย่างนั้นด้วย เพราะความตายเป็นเหมือนประดิษฐกรรม สุดยอดสิ่งหนึ่งของชีวิต เป็นการเปลี่ยนผ่านจากชีวิตหนึ่งไปสู่อีกชีวิตหนึ่ง เป็นการชำระล้างสิ่งเก่าๆเพื่อรอรับสิ่งใหม่ๆ ตอนนี้สิ่งใหม่นั้นคือคุณ แต่อีกไม่นานจากนี้ไปคุณจะเริ่มกลายเป็นสิ่งเก่าๆและถูกเลือนหายไป ขอโทษด้วยครับที่พูดตรงไปหน่อย แต่มันเป็นความจริง เวลาของคุณมีจำกัด ดังนั้นอย่าเสียเวลาใช้ชีวิตใต้เงาของคนอื่น อย่าตีกรอบด้วยกฎเกณฑ์ ซึ่งก็คือผลของการใช้ชีวิตตามความคิดของคนอื่นนั่นเอง อย่าให้เสียงความคิดเห็นของคนอื่นกลบเสียงที่อยู่ภายในของคุณจนหมดสิ้น และที่สำคัญที่สุด จงกล้าหาญอยู่เสมอที่จะทำตามหัวใจและสัญชาตญาณของตัวเอง เพราะบางทีสองสิ่งนี้อาจรู้อยู่แล้วว่า ที่จริงแล้วคุณต้องการจะเป็นอะไร นอกจากนี้แล้วทุกอย่างเป็นเรื่องสำคัญรองลงไปหมด ตอนที่ผมยังเด็กมีวารสารที่ชื่อว่า The Whole Earth Catalog ซึ่งเปรียบได้กับคัมภีร์ของผมของคนยุคผมเลยทีเดียว เจ้าของวารสารเล่มนี้ชื่อ Stewart Brand Stewart Brand ซึ่งอาศัยอยู่ในเมนโลปาร์คไม่ไกลจากที่นี่ เขาทำให้วารสารเล่มนี้เต็มไปด้วยชีวิตชีวาด้วยสำนวนการเขียนที่น่าประทับใจ ยุคนั้นเป็นปลายยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ ก่อนมีคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล หรือคอมพิวเตอร์สำหรับงานสิ่งพิมพ์เสียอีก ทุกหน้าพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์ดีด ใช้กรรไกรตัดแปะ ใช้รูปจากกล้องโพลารอยด์ วารสารนี้เปรียบเทียบได้กับ Google ในรูปแบบกระดาษ เพียงแค่มันเกิดก่อน Google สามสิบห้า ปี เป็นวารสารที่เปี่ยมไปด้วยอุดมคติ ท่วมท้นไปด้วยไอเดียบรรเจิดและเครื่องมือเจ๋งๆ Stewart Brand และทีมงานผลิต The Whole Earth Catalog ขึ้นมาหลายฉบับ จนกระทั่งเมื่อถึงวาระของมัน นิตยสารนี้ก็มาถึงฉบับสุดท้าย นั่นเป็นช่วงกลางยุค หนึ่งเก้ เจ็ดสิบ ซึ่งตอนนั้นผมก็อายุเท่ากับพวกคุณในวันนี้ ในที่นี่ ด้านหลังของปกของวารสารฉบับสุดท้ายเป็นรูปถ่ายถนนในชนบทเส้นหนึ่งในยามเช้า เป็นภาพที่พอจะกระตุ้นต่อมอยากของนักผจญภัยได้ ใต้รูปมีคำพูดประโยคนึงเขียนไว้ ว่า จงหิวโหย จงโง่เขลาอยู่เสมอ ถือเป็นข้อความอำลาก่อนที่วารสารเล่มนี้จะปิดตัวลง จงหิวโหย จงโง่เขลาอยู่เสมอ เป็นคำที่ผมขอให้ตัวผมเองเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอด